โอ้
เปิดเบอร์สิบสองอย่าง
ครับสวัสดีครับ เอา
ใช่ไหม
มารับชมอีกคลิปครับผม ก็ อันนี้ช่างมาทำแอร์ครับ มาเก็บรายละเอียด มาเมื่อวานแล้ว ไอ้ อะไหล่ยังไม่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 พร้อม นี่ครับ ช่างจันเจ้า ตัดผมตัดผมเหมือนนักเรียนนายร้อยเลย
โอ้ผมยาวมุดไม่ได้เลยดินกินเต็มหัวบางวันจันทร์บียังเอากรรไกรตัดออกอยู่
ช่างจันเจ้าครับ เจ้าของอูอยู่ไอ แยกปราสาทสุรินทร์นะครับ
บัตรน้องสันบัตรเบอร์สิบสองน้องสัน
ชื่อร้านอย่างใหญ่เลยใช่ไหมร้านจันเจ้าไง
ไปกิน
อ่าป้ายป้ายป้ายข้างหน้าไม่ใหญ่หรอกครับ
ปิดธรรมดาใช่ไหม
แต่ป้ายที่แขวนหน้าร้านอ่ะป้ายใหญ่
อ่าสังเกตดูเลย จันเจ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ปราสาท
ครับ
มาจากไอมาจากไหนมาจาก
เต็มนี่ก่อนไหม
อุบล
มาใช่มา
มามามาจากสมมุติว่าเราวิ่งมาจากอุบลหรือวิ่งมาจากคันธลักษ์นี่อยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับก่อนถึงสี่แยกไฟแดงตรงถนนแปดเลนอ่ะ
อ๋อก่อนถึงสี่แยกไฟแดงปราสาทครับ ทำดีมากครับ ช่างคนนี้เก็บรายละเอียดให้หมด แวะไปหาเลย ถ้าสมมุติว่าเราไปจาก ประคนชัย เส้นสองสี่ครับเราต้องกลับรถมา
ไปกลับรถยูเทิร์นที่สองครับ
อ่ากลับรถยูเทิร์นที่สองกลับมาก็
เบี่ยงเข้าช่องซ้ายเลย
เบี่ยงเข้าทางเขาเรียกทางอะไรทางขนาน
ใช่ครับเบี่ยงเบี่ยงขนานออกมาก็ติดกับเบี่ยงขนานนั่นแหละ
อ่า อ่าอันนี้ ระบบ แอร์ ระบบไฟ อะไรก็มีเนาะ
นี่ครับ
อ่าอะไรในร้านก็มีครับ
อะไรเชียงกงจะเยอะอยู่ที่ร้าน
<laughs> ขาดเหลืออะไรแวะได้เลยช่างจันเจ้า จันเจ้าเอครับ อยู่แยกปราสาทสุรินทร์
แปดเก้าที่พันโกเลยวะ
อันนี้เหลา เขามีเดี๋ยวไอตัวตัดอะ ไอไฟเบอร์น่ะ
อืมใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวเลาะเอาเหล็กเส้นออก เดี๋ยวพ่นสี
สเก็ตก็มี ไฟเบอร์ก็มี
ตัดไป
นี่ตัดเหล็กเอาใส่ไฟนี่
ไหน
เนี่ยเนี่ยเหล็กฉากเนี่ย
ไหนลูกชายอยู่ไหน
นี่ เหล็กฉากกลางประตูมีอันดีกว่านี้ไหม
ไม่ไม่แค่นี้แหละ
อันหนาๆอะไรที่อยู่ตามยุ้งอ่ะ
อันนี้พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
เออไปเอามาจากไหน
นี่ก็ตรงนี้แหละ
นุ่มอยู่ในกอง
นี่บริการถึงบ้าน บริการประทับไทยไอ้ประทับไทยประทับใจ บริการประทับใจ ช่างจันเจ้า รับจบ ทุกงาน
ไหนเบอร์เบอร์สองเจ๊
ฮะ
เบอร์สอง
เบอร์สิบสอง นี่ครับ ก็ เปลี่ยนกองใหม่
ร้อย
เปลี่ยนกรองดักน้ำใหม่ นี่
ไม่บอก
รับจบโดยเหลา
ไม่บอก เราเรียกกุญแจเลยเด้อ
<laughs>
ครับ กุญแจอยู่ตรงนั้น อ่ะข้างล่าง
นี่
ตามมาเลยป่ะ
ไอ้ ยัง
ตามได้ยัง
ยัง
ยังครับ
มาอู้
เชื่อมเหล็กบาร์นะ
ไอเราก็ฮะ
พูดไม่บะเลย
บะ
ฮะ
<laughs>
อะไร
เด็กช้า
โอ้ตู้เชื่อมเราก็มี
นี่
ตู้เชื่อมอะไรมีหมดแหละ เมื่อก่อนไม่มีแต่ทุกวันนี้มีแล้ว
รวมเดิม ดูกันใจ กันกันยังไง
ช่างก็จะทำขาไฟให้นะครับ ขาไฟไฟใส่บนหัวเก๋ง
เช็ครั่วนี่ อัดลมเข้าเหรอ
ใช่ครับ
ชุบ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  นี่ครับ ช่างไล่เช็ครั่วอยู่
รัวไหม
ไม่ต้องเลาะหรอกถ้าเจาะได้ให้มันแข็งเนาะ ใช่ไหมช่าง อืมให้มันแข็งเนาะ
เลาะเลาะเลาะ ไม่เลาะไม่สวย
ฮะ เหล็กเส้นนี่นะ ไม่มันมันใส่ไฟปุ๊บมันบางมันก็บังแล้ว มันดูสวยเด็เวลาอันนี้ไปอ่ะ
ใช่ไหม
เออ แล้วมันแข็งด้วย เดี๋ยวก็ยื่นให้ดูหน่อยยื่นยื่นให้เสียเขาดูหน่อย
แล้วเรา
เนี่ย
เราเอากระดาษทรายมาขัดหน่อย
มันมันไม่ขี้เรเท่าไรดอกดูอะ เวลาเราใส่ใช่ไหม
กระดาษทรายขัดอันนี้
เดี๋ยวเอาสีดำพ่นเอา
เออ
ไหนมีสีไหม เอ๊ะขัดขัดในกระดาษทรายเลย
ไม่นั่นเนาะต้องเอาออกดอก
มันจะได้คือหน่อย
อืมแต่มันแข็ง โอ้ เช็ครั่วเช็ครั่ว แอร์เย็นเจี๊ยบ
กินตอนไหนยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลย โอ้ยก็โกหกเขาก็พูดเนาะ
ผมยังพูดไม่จบเลยเสียก็มา ตัดเตะขาผมอีกเลย ผมพูดให้จบก่อน
ก็บอกเมื่อกี้ว่าเอเย็นเจี๊ยบเนาะ
ผมว่าจะ ถ้าไอเอเย็นเจี๊ยบครับถ้าเศษอย่างนี
แล้วลองเบ้อร์ซูเจเบอร์เบอร์ซูเจเบอร์เอ็ม
เหมือนเหมือน เอฟ ซี เขาคอมเมนต์บอกว่าเอเย็นไม่เย็นนะต้องจับไข่คนขับ
โอ้ อารมณ์แรงไหม ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ อารมณ์มาแล้ว
โอ้ เอเย็นไม่เย็นนะต้องจับไข่คนขับถึงจะรู้
จับใครคนขับ
ใช่
อายุคิมปากเลนกันหรอ
คิดปากเล็บ วิในมวยนั่น
เดี๋ยวดู
ที่ในรอบตัดเนาะ
นี่ครับ ไม่ต้องห่วงเลยถ้า ถ้าใครที่มาซื้อรถจาก ทีมงานเนี่ยไม่ต้องห่วงอ่ะ เอาไปใช้แบบยาวๆอ่ะ
อย่าอย่า อย่าไปอวยขนาดนั้น
ฮะ
อย่าไปอวยขนาดนั้น
ไม่ผมไม่ได้โอ้ยโอ้ยไปตั้งหลายคันแล้วไม่มีบ่นกลับมาเลย
เหตุปูนเลย ปูนเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเรื่องนั้นกระซิบกระซิบ <laughs> โอ้ ตายตายตายนี่ครับ เช็ครั่วเช็คซึมครับแล้วก็ ติดเครื่อง ติดเครื่อง
อันนี้แวะ
เปิดแอร์
แวะสูญญากาศ
ครับ สูญญากาศเอาไว้หมด
นี่
ไม่ไปเดินคือไม่เครื่องเจ๊
อืม
อู้บะลือน้องปีเนี่ยน้องเครื่องเดียว
<laughs>
ไอ้ไอ้น้ำยาเนี่ยนี่ใช้อะไร
ใช้ของไพบุญ
อ๋อ มันมันมีกี่เกรด
แล้วก็มีหลายเกรดพี่
อ๋อ
ราคาถูกก็มี
บอก ราคาถูกไม่ค่อยดีเนาะ
มันก็แล้วแต่ มันก็แล้วแต่เพราะน้ำยามาจากจีนต้นทางมาจากจีน
เดี๋ยวเรามา อันนี้ก็เปลี่ยน
ตัวนี้นะ อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่แอร์ครับ
ถ้ามาจากญี่ปุ่นนี่น่าจะดีเนาะ
เหลือแต่แอร์
จากญี่ปุ่นก็มีแต่หัว
เดี๋ยวว่าทำแอร์
เนาะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ลองนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ